ขอต้อนรับแฟนๆทุกท่านเข้าสู่ช่องพรชนกเล่าให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะแฟนๆที่รักค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับนิยายเสียงเรื่อง หญิงแพศยาคือภรรยาของเขา วันนี้นำเสนอเป็นตอนที่สองแล้วค่ะ เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น เรามาติดตามรับฟังกันได้เลยค่ะ หญิงแพศยาคือภรรยาของเขา เรื่องโดย Yenchaboy รถยนต์คันหรูเคลื่อนตัวออกไป หญิงสาวหันกลับไปมองด้านหลัง ผู้คนที่เธอรัก บ้านที่เคยอยู่ ต่อไปนี้เธอจะไม่ได้เห็นมันอีกแล้ว คิดไปก็พาน้ำตาไหลออกมา ยิ่งทุกคนเดินออกมายืนตรงถนน โบกมือลาเธอ ยิ่งทำให้เธอแทบขาดใจ หญิงสาวมองอยู่อย่างนั้น จนทุกคนหายลับตาไป จึงได้หันกลับมานั่งก้มหน้าบีบมือตัวเองร้องไห้ สู้ๆนะลูก คิดถึงก็ต้องอดทน เพื่ออนาคตของตัวเอง ช่อฟ้าหันกลับมาพูดให้กำลังใจเธอ สโนก็ทำได้เพียงพยักหน้ารับช้าๆ ในขณะที่เธอกำลังร้องไห้อยู่นั้น จู่ๆก็มีผ้าเช็ดหน้ายื่นมาตรงหน้าเธอ สโนเหลือบตาขึ้นไปมอง พบว่าคิรีกำลังยิ้มบางให้เธออยู่ มือเล็กจึงยื่นไปรับผ้าเช็ดหน้ามากำไว้ในมือ โดยที่ทั้งสองไม่ได้พูดคุยอะไรกัน ฟังเสียงเพลงสบายๆดังคลอเบาๆ ขณะที่เจ้าของห้องกำลังแต่งตัวอยู่หน้ากระจกบานใหญ่อย่างอารมณ์ดี เสื้อนักศึกษาสีขาวสะอาดเข้ารูป ส่งผลให้คนสวมใส่ยิ่งดูดีมากขึ้นไปอีก สโนในวัย ยี่สิบสอง ปี กำลังศึกษาอยู่คณะเภสัชศาสตร์ ของมหาวิทยาลัยชื่อดังของประเทศ ที่กำลังจะไปสอบจบชั้นปีที่สี่ วันสุดท้ายของภาคเรียนแล้ว ก๊อกก๊อกก๊อก สโหนเสร็จหรือยัง คุณท่านจะลงมาทานข้าวแล้วนะ เสร็จแล้วจ้า ป้าจัน กำลังจะไปเดี๋ยวนี้แหละจ้า หลังตอบกลับป้าจันเสร็จ หญิงสาวก็หันมามองตัวเองในกระจกอีกครั้ง พลางฉีกยิ้มกว้างให้กระจก เพื่อเรียกกำลังใจอย่างที่เคยทำทุกครั้ง แกเก่งที่สุด แกสวยที่สุด แกดูดีที่สุด และประโยคที่มักจะพูดกับตัวเองหน้ากระจก ก็ถูกพูดอีกครั้งก่อนจะออกจากบ้าน ซึ่งเป็นการเรียกความมั่นใจให้กำลังใจตัวเองได้ดีที่สุด หลังจากวันนั้นที่ย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่ เธอก็ได้รับความเอ็นดูจากทุกๆคนที่นี่ คุณช่อฟ้ารับเธอมาอยู่ด้วยในฐานะหลานสาว แต่เพราะเธอเกรงใจจึงขออยู่ห้องเล็กๆ และช่วยงานบ้านงานเรือนทุกอย่าง แทนการตอบแทนที่ทุกคนให้การช่วยเหลือเธอ และคนที่จะพูดถึงไม่ได้ ก็คงจะเป็นคีรี ที่เป็นทั้งเพื่อนทั้งพี่ให้เธอ เขาไม่เคยถือตัวหรือรังเกียจเธอ ทำให้ทั้งสองสนิทกันมาก เธอและเขาเรียนที่เดียวกัน แต่เขากำลังจะเรียนจบก่อนเธอแล้ว ส่วนเธอก็เหลืออีกสองปี สวัสดีตอนเช้าค่ะ คุณป้าคุณลุง จ้าลูก วันนี้สอบวันสุดท้ายแล้วใช่ไหม ใช่ค่ะ เธอตอบรับยิ้มยิ้ม แล้วเดินไปตักข้าวให้ผู้ใหญ่ทั้งสอง รวมถึงจานของเขาและเธอด้วย อรุณสวัสดิ์ครับทุกคน ร่างสูงเดินเข้ามาด้วยสภาพงัวเงียเหมือนทุกครั้งที่ต้องตื่นเช้า ทำไมสภาพตอนเช้ามันถึงเป็นแบบนี้ตลอดเลยล่ะลูก สอบวันสุดท้ายแล้วไม่ใช่หรือไง ทำตัวให้มันสดชื่นเหมือนสโหน่หน่อยสิจ๊ะ โธ่แม่ครับ ผมมีสอบตอนบ่ายนู่น แต่ก็ต้องตื่นไปเช้า พร้อมกับหลานสาวแม่นั่นแหละ ก็จะได้ไปพร้อมกันกับพร้อมกันไงลูก กันหนุ่มๆให้น้องด้วย ลูกชายทำหน้าเบื่อหน่ายใส่ผู้เป็นแม่ทันที ที่ได้ยินเช่นนั้น แล้วลงมือทานข้าวตรงหน้าแทน อ่ะ นี่ แทนคำขอบคุณที่ต้องตื่นแต่เช้าไปมอเป็นเพื่อน สโหนตักเนื้อปลาชิ้นใหญ่ลงไปในจานของเขาอย่างเอาใจ ขอบใจ น้ำเสียงและสีหน้าบ่งบอกถึงการประชดประชันเต็มที่ แต่สโหนก็ไม่ได้รู้สึกสะท้านอะไร ทำเพียงยิ้มรับอย่างขำขันเท่านั้น อีกสิ่งหนึ่งที่เธอได้รับความเอ็นดูจากครอบครัวนี้คือ การได้มานั่งร่วมโต๊ะกับทุกคน ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ ก็ยังเป็นแบบนั้นเช่นเดิม คีรีลูก ได้บอกเรื่องนั้นกับน้องหรือยังล่ะ ชายหนุ่มชะงักไปเล็กน้อย หันไปสบตากับแม่ ก่อนจะหันมามองเธอ อะไรเหรอคะ สอบเสร็จพี่เขาจะไปเรียนต่อที่อังกฤษนะจ๊ะ หญิงสาวชะงักไปชั่วขณะ ทำไมไม่บอกก่อนล่ะ ยังไม่มีของขวัญให้เลย แล้วไปวันไหนเหรอคะ อีกสองวัน เร็วมาก ยังไงก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ แม้จะสนิทกัน แต่เธอก็มักจะเว้นระยะห่างจากเขาอยู่บ้าง อืม ขอบใจมาก แม้เธอจะยิ้มแย้มแสดงความยินดีกับเขาไป แต่ภายในใจกลับกำลังรู้สึกเศร้าแปลกๆ คงเป็นเพราะเธอเจอเขาทุกวัน ได้คุยกัน ไปไหนมาไหนด้วยกัน เมื่อคิดถึงว่าต้องห่างกัน จึงทำให้เธอรู้สึกเหงาอยู่ไม่น้อย และวันเวลาแห่งการจากลาก็มาถึง สโหนได้มีโอกาสมาส่งคิรีที่สนามบินพร้อมครอบครัวเขา คิรีกำลังล่ำลาพ่อแม่ เธอก็ได้แต่มองภาพครอบครัวที่อบอุ่นของเขาด้วยความปลื้มใจแทน เธอฝันอยากมีพ่อแม่ให้กอดแบบนี้มาตลอด แต่ก็คงเป็นไปไม่ได้แล้ว ได้แต่บอกตัวเองให้อยู่กับปัจจุบัน สโหน ตั้งใจเรียน ไว้เจอกันใหม่นะ หวังว่าเธอจะสูงขึ้นกว่านี้ ชายหนุ่มไม่พูดเปล่า ยังใช้กำปั้นทุบศีรษะเธอเบาๆอีกด้วย จะพยายามนะ อ่ะ นี่ ไม่รู้จะให้อะไร เอาผ้าพันคอไปแล้วกัน ที่นั่นน่ะคงจะหนาวมาก น่าจะได้ใช้ประโยชน์จากมันไม่น้อย เธอยื่นถุงใส่ผ้าพันคอแบรนด์หรู ที่เธอใช้เงินเก็บของตัวเองในการซื้อให้เขา ขอบใจนะ ไว้เจอกัน อืม ทั้งสองยิ้มให้กัน แต่แล้วจู่ๆ เขาก็โน้มเข้ามากอดเธออย่างไม่ทันตั้งตัว ทำเอาสโหนถึงกับเกร็งไปทางร่าง แต่ไม่นาน ชายหนุ่มก็ผละออก พลางยกมือขึ้นลูบศีรษะเธอเบาๆ ก่อนจะเดินไปยังทางเข้าประตู เดินทางปลอดภัย พระคุ้มครองนะลูก คิรีพยักหน้ารับ แล้วโบกมือลาก่อนจะเดินหายลับไป เธอและพ่อแม่ของเขาก็ได้เดินทางกลับบ้านด้วยใจที่ห่อเหี่ยว ชีวิตของหญิงสาวดำเนินต่อไปตามปกติ ช่วงปิดเทอม นอกจากจะออกไปทำงานพิเศษแล้ว เธอยังมีโอกาสได้นัดเจอปกป้องบ้าง แต่ไม่ได้แวะเวียนไปเยี่ยมถึงบ้านเพราะยุ่งมากๆ ได้แต่ถามข่าวคราวของแม่ และก็ได้รู้ว่า ตอนนี้แม่มีสามีใหม่แล้ว และได้ย้ายไปอยู่กับเขาเรียบร้อย ซึ่งอยู่คนละหมู่บ้าน นั่นก็ถือว่าดีแล้ว เธอจะได้ไม่ต้องมีอะไรให้ห่วงอีก หลังจากเลิกงาน เธอก็เดินทางกลับบ้านทันที เพื่อกลับมาทำอาหารเย็นช่วยป้าจันอย่างเช่นทุกวัน แต่วันนี้ช่อฟ้าได้แจ้งไว้ว่า อาจจะรับประทานอาหารค่ำกว่าปกติหน่อย เพราะจะออกไปเจอเพื่อนๆ ทำให้วันนี้ไม่ต้องรีบเร่งในการทำอาหารเท่าไหร่ หญิงสาวเข้ามาในห้อง แล้วพุ่งไปที่ห้องน้ำทันที เพราะเหม็นเหงื่อใครตัวเองเต็มทน เธอใช้เวลาอยู่ในห้องน้ำสักพักก็เดินออกมา พร้อมกับเสื้อผ้าชุดใหม่เรียบร้อย ว้าย คุณลุง ตกใจหมดเลยค่ะ เธอรู้สึกตกใจจนแทบช็อก เมื่อจู่ๆใจเพชรก็มายืนอยู่กลางห้องของเธอ ซึ่งโดยปกติ เขาก็ไม่ค่อยพูดอยู่แล้ว ทำให้ตลอดเวลาที่ผ่านมา เธอไม่ค่อยกล้าพูดกับเขาสักเท่าไหร่ รู้สึกเกรงแปลกๆ คุณลุงมีธุระอะไรหรือเปล่าคะ สโหน่ไม่ว่าเปล่า ยังเดินไปเปิดประตูห้องออกว่าง เอาผ้าไปตากด้านนอก แล้วยืนคุยกับเขาอยู่ด้านนอก เพราะรู้สึกไม่เหมาะสมเท่าไหร่ ที่จะอยู่ในห้องนั้นตามลำพังสองคน ลุงแค่จะมาบอกว่าไปทำอาหารได้เลยนะ คุณหญิงกำลังจะมา เสียงทุ้มว่าขึ้นที่นานๆครั้งจะได้ยิน สายตาอ่านยากจ้องมาที่เธอ ทำเอาต้องก้มหน้าหลบตาเขา อ๋อ ได้ค่ะ วันหลังให้ป้าจันมาเรียกก็ได้ค่ะ คุณลุงจะได้ไม่ต้องลำบากเดินมาไกล อืม ว่าจบ ใจเพชรก็เดินออกมาจากห้องเธอ โดยเดินผ่านเธอไปในระยะเฉียดฉิว จนเผลอกลั้นหายใจแล้วก้าวถอยหลังตามสัญชาตญาณ โอ้ อย่าคิดมาก ไม่ใช่หรอกนะ คุณลุงเป็นผู้มีพระคุณ เขาไม่เหมือนไอ้เฒ่าหัวงูคนนั้นแน่ หญิงสาวได้แต่บอกตัวเองให้ใจเย็นๆ เพราะเหตุการณ์ในอดีตยังตามหลอกหลอนเธออยู่ตลอด ทำให้เวลาเข้าใกล้เพศตรงข้ามที่ไม่สนิทมาก ในระยะประชิด เธอมักจะมีอาการวิตกกังวล หวาดกลัวอยู่บ่อยครั้ง แต่กับคีรี เธอไม่เคยรู้สึกเช่นนั้น กลับกัน เธอรู้สึกปลอดภัยทุกครั้งที่ได้อยู่ใกล้เขา ฮ่า คิดถึงไม่ใช่เล่นเลย ว่าจบ เธอก็เดินไปปิดประตูห้อง แล้วเดินมุ่งหน้าไปบ้านใหญ่ทันที สามปีผ่านไป ชีวิตในเมืองใหญ่ของคนทำงาน ล้วนมีแต่ความเร่งรีบ ยิ่งเวลาเลิกงานยิ่งวุ่นวายมากขึ้นไปอีก ทุกคนต่างอยากกลับถึงบ้านตัวเองเร็วๆ ส่งผลให้ช่วงเวลานี้การจราจรติดขัดเป็นพิเศษ รถแท็กซี่จอดนิ่งอยู่บนท้องถนนเพื่อรอสัญญาณไฟ โดยมีรถอีกมากมายจอดต่อเรียงกันเป็นทางยาว แต่ทุกคนก็ล้วนชินกับสถานการณ์เช่นนี้แล้ว รวมไปถึงสโหน่ด้วย ที่ต้องใช้เวลาอยู่บนรถแท็กซี่เป็นชั่วโมงกว่าจะถึงบ้าน หญิงสาวทำงานได้หนึ่งปีแล้ว โดยเป็นโรงพยาบาลเอกชนชื่อดังที่อยู่ห่างจากบ้านราว ยี่สิบ กิโลเมตร สโหน่ประสบความสำเร็จด้านการเรียนและหน้าที่การงานอย่างที่ตั้งใจไว้ โดยไม่ลืมคนที่คอยช่วยเหลือและสนับสนุนเธอ อย่างครอบครัวของช่อฟ้าและป้าอิม และเธอก็ได้รับข่าวร้ายเมื่อช่วงก่อนเรียนจบว่า ผู้เป็นแม่อย่างลำดวนถูกตำรวจจับข้อหาค้ายาเสพติด และขณะหลบหนีได้ถูกรถชนจนเสียชีวิต หญิงสาวได้ไปกราบลาแม่เป็นครั้งสุดท้าย และอยู่จัดการงานศพจนเสร็จถึงได้กลับมา แต่เธอก็ไม่ได้โศกเศร้าเสียใจนาน เพราะชีวิตของเธอยังมีอะไรให้ทำอีกเยอะแยะ เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น เธอรีบกดรับสายทันที ค่ะ คุณป้า ถึงไหนแล้วลูก ถึงไฟแดงสุดท้ายก่อนถึงหมู่บ้านแล้วค่ะ อ๋อ งั้นอาบน้ำแต่งตัวรอก่อนก็ได้ ป้าออกมาทำธุระอยู่น่ะ ไม่นานก็จะกลับแล้วล่ะ ได้ค่ะคุณป้า ว่าแล้วสายก็ถูกตัดไป สโหนยังคงอาศัยอยู่บ้านใหญ่เช่นเดิม แม้จะมีแพลนซื้อบ้านเป็นของตัวเอง แต่ก็ยังไม่ดำเนินการ เพราะหากเอาเงินไปซื้อบ้าน เธอก็จะไม่มีเงินสำรองเผื่อฉุกเฉิน ทำให้ต้องรอเก็บเงินอีกสักพัก ทุกอย่างในบ้านยังคงเหมือนเดิม เธอยังคงทำหน้าที่ของตัวเองอยู่เช่นเดิม แต่จะมีเพียงอย่างเดียวที่เปลี่ยนไป นั่นก็คือใจเพชร ซึ่งต้องยอมรับว่าเขาเปลี่ยนไป ตั้งแต่ตอนที่ลูกชายไปเรียนต่อแล้ว และมาหนักขึ้นก็ช่วงหลังๆมานี้ อาการที่ว่าก็คือ เขาชอบมาอยู่ใกล้ๆเธอ มองเธอด้วยสายตาแปลกๆ ที่เธอพยายามบอกตัวเองตลอดว่าอย่าคิดมาก แต่ก็ต้องยอมรับว่า เธอระวังตัวมากขึ้น เขามักจะเข้ามาจับหรือสัมผัสเธอเวลาที่ช่อฟ้าไม่อยู่ หรือคนในบ้านเผลอ แต่เขาก็ใช้คำว่าเอ็นดูเราทุกครั้ง ลืมถามไปเลยว่าคุณลุงไปด้วยหรือเปล่า เธอพึมพำกับตัวเองด้วยความหวั่นใจเล็กน้อย ก่อนจะสลัดความคิดนั้นทิ้ง ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกันกับสัญญาณไฟเปลี่ยนเป็นสีเขียวพอดี เกือบหนึ่งทุ่ม สโหนก็กลับมาถึงบ้าน หญิงสาวมุ่งหน้าไปช่วยแม่บ้านทำอาหารก่อนเป็นอันดับแรก ซึ่งวันนี้ดูท่าจะเป็นมื้อพิเศษ แต่เธอก็ไม่ถามว่ามีการฉลองอะไร หลังจากช่วยงานในครัวเสร็จ เธอก็กลับมายังห้องของตัวเอง ก่อนจะเข้าไปอาบน้ำชำระร่างกาย หญิงสาวใช้เวลาในห้องน้ำสักพัก ก็เดินออกมาด้วยสภาพผมเปียก มีผ้าขนหนูวางอยู่บนหัว สโหนเดินไปหยิบโทรศัพท์ แล้วมานั่งตรงหน้ากระจก พลางกดดูข้อความที่เธอส่งไปหาใครอีกคน ที่ไม่ได้เจอกันมานาน พบว่าข้อความของเธอยังไม่ถูกเปิดอ่านตั้งแต่เมื่อวานแล้ว โทรไปก็ไม่ติด ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาหรือเปล่า เธอกับคีรีติดต่อกันนานๆครั้ง เพราะเวลาต่างกันมาก ว่างเมื่อไหร่เขาก็จะตอบข้อความเธอตลอด แต่จะมีช่วง สองสาม วันมานี้ ที่เขาหายไปโดยไม่บอกกล่าวเธอเลย ก๊อกก๊อกก๊อก สักครู่นะคะ เธอวางโทรศัพท์มือถือลง แล้วรีบเดินออกไปเปิดประตู เพราะคิดว่าป้าจันคงมาตามเธอแล้ว บานประตูห้องถูกเปิดออกกว้าง พบว่าป้าจันยืนอยู่หน้าห้องจริง โดยในมือถือแก้วนมอุ่นๆอยู่ คุณป้ากลับมาแล้วเหรอคะ ยังจ้ะ ป้าแค่เอานมมาให้ เห็นคุณท่านแกบอกว่ากลัวหิวขณะรอคุณหญิงกลับมาน่ะ รองท้องด้วยนมไปก่อน เธอชะงักไปเล็กน้อย เมื่อรู้ว่าใจเพชรไม่ได้ไปกับภรรยา ขอบคุณค่ะป้าจัน ไม่เห็นต้องลำบากเลย หนูไม่ได้หิวอะไรเลยจ้ะ ป้าจันยิ้มรับ ก่อนจะเดินออกจากห้องไป สโหนมองแก้วนมในมือด้วยความชั่งใจ แต่พอนึกถึงป้าจันที่อุตส่าห์เดินเอามาให้ถึงห้อง เธอก็รีบยกนมแก้วนั้นดื่มจนหมด ก่อนจะกลับไปนั่งเป่าผมที่เดิม เวลาผ่านไปราวสิบห้านาที ขณะที่เธอกำลังเป่าผมอยู่นั้น ก็รู้สึกมึนหัว หายใจลำบาก ร้อนรุ่มไปทั้งตัว จนต้องรีบวิ่งไปล้างหน้าล้างตาแต่ก็ไม่เป็นผล สโหนเดินออกจากห้องน้ำด้วยอาการกระสับกระส่าย เธอเผลอคิดไปว่า ตนกำลังโดนวางยาหรือไม่ แต่แล้วจู่ๆ บานประตูห้องก็ถูกเปิดออกอย่างแรง พร้อมกับใจเพชรที่ปรากฏตัวขึ้น เหตุการณ์ในอดีตเริ่มไหลย้อนกลับเข้ามาในหัว ความหวาดกลัวค่อยๆเกาะกินใจเธอ อาการร้อนรุ่มค่อยๆทวีคูณขึ้น คุณลุงเข้ามาทำไมคะ หน้าหนูดูแดงๆนะ มีอะไรให้ลุงช่วยไหม ไม่มีค่ะ ออกไปเถอะค่ะ จะรีบไล่ลุงไปไหนล่ะ ลุงว่าหนูน่าจะต้องการลุงนะ ใจเพชรไม่ว่าเปล่า ยังยื่นมือมาลูบแขนของเธอเบาๆ ทำเอาหญิงสาวขนลุกซู่ไปทั้งตัว พร้อมอาการแปลกๆ เธอพยายามพยุงตัวเองออกห่างจากเขาแต่ก็ไม่เป็นผล เพราะเหมือนว่าร่างกายจะไม่ตอบสนองต่อความคิดสักเท่าไหร่ ปล่อยหนูเถอะค่ะคุณลุง อย่าทำแบบนี้เลย หนูเคารพคุณมากจริงๆนะ ถ้าคุณกับคุณคีรี เอ่อ คุณป้ากับคุณคีรีรู้มันจะเป็นเรื่องนะคะ พอเธอพูดถึงภรรยาและลูกชายของเขา ใจเพชรก็มีชะงักไปเล็กน้อย ไม่ต้องพูดมากหรอก ฉันรอเวลานี้มานานแล้ว คุณลุง ไม่ ร่างบางถูกหมัดหนักๆต่อยเข้าที่หน้าท้องอย่างแรง จนจุกพูดไม่ออก หญิงสาวทรุดฮวบลงกับพื้นแต่เขากลับดึงตัวเธอขึ้นมาแล้วผลักลงไปที่เตียงแทน สโหนนอนตัวงอด้วยความเจ็บ และยิ่งอาการกระสับกระส่าย ยิ่งทำให้เธอทรมานแทบขาดใจ ถ้าไม่อยากให้ใครรู้ก็อย่าส่งเสียงดัง เธอคงจะรู้นะ ว่าทุกคนจะเชื่อใคร ระหว่างฉันกับเธอ ใจเพชรถอดเสื้อตัวเองออกแล้วพุ่งตัวเข้ามาคร่อมร่างของเธอไว้ ซอกคอขาวเนียนของเธอเป็นที่แรกที่เขาโน้มหน้าเข้ามา ช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะป้าจัน ใบหน้าสวยสะบัดไปตามแรงตบ กลิ่นคาวเลือดคล้าคลุ้งไปทั่วทั้งปาก สโหนพยายามดิ้นรนอย่างรุนแรง แม้อาการร้อนรุ่มที่เป็นอยู่จะเป็นอุปสรรคมากก็ตาม บอกให้หุบปากไง ช่วยด้วย หญิงสาวใช้แรงเฮือกสุดท้ายในการกรีดร้องขอความช่วยเหลือเผื่อป้าจันจะได้ยินเสียงเธอ ไม่มีใครได้ยินหรอก แหกปากไปก็เท่านั้น เก็บเสียงไว้ครางดีกว่านะหนู ไม่ <laughs> ไม่ ทันใดนั้นประตูก็เปิดออกอีกครั้ง พ่อ คุณเพชร คุณหญิง คิรี ทันทีที่เธอได้ยินเสียงนั้นราวกับสวรรค์มาโปรด ใจเพชรรีบผละออกจากเธอ หญิงสาวจึงคว้าผ้าห่มมาคลุมร่างกายไว้พร้อมร้องไห้ออกมาสุดเสียง สารเลว ฝ่ามือช่อฟ้าฟาดลงไปที่ใบหน้าสามีเต็มแรง จนใจเพชรหน้าขมำลงที่เตียง ทุกสายตามองที่เธอสลับกับเขา ซึ่งเป็นสายตาที่คาดเดาไม่ออก โดยเฉพาะคิรีคนที่เธอไม่ได้เจอมานานหลายปี คุณหญิงไม่ใช่อย่างนั้นนะ จู่ๆสโหนก็เข้ามายั่วผม แถมยังเอาน้ำอะไรก็ไม่รู้มาให้ผมดื่ม จนผมรู้สึกมึนงงไปชั่วขณะเหมือนคนเสียสติเลย ใจเพชรร่ายยาวให้ภรรยาฟังโดยที่เธอพยายามส่ายหน้าปฏิเสธ ฉันไม่คิดเลยว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น ช่อฟ้าว่าขึ้นด้วยความเสียใจ แพทย์สยาอย่างที่แม่เธอว่าจริงๆสินะ ป้าจันว่าขึ้นสีหน้าผิดหวัง ซึ่งเป็นคำพูดที่เธอไม่อยากได้ยิน และเป็นคำพูดที่สามารถทำร้ายจิตใจเธอได้จนแทบขาดใจตายลงตรงนี้ เพราะเธอไม่ได้เป็นแบบนั้น แต่ก็ไม่อาจมีปากเสียงได้เหมือนอย่างในอดีต เพราะไม่มีใครพร้อมที่จะเชื่อเธอเลย มานี่ ขณะที่เธอร้องไห้จนตัวโยนอยู่นั้น คิรีก็มากระชากแขนเธอให้เดินตามเขาออกไป ก่อนที่เขาจะยัดเธอเข้าไปในรถยนต์คันหรู แล้วขับออกไปทันที เรา เราจะไปไหนกันคะ หุบปาก เสียงเข้มบวกกับสายตาแข็งกร้าวนั้น ทำให้เธอรู้สึกกลัวขึ้นมาในใจ แต่อาการที่เธอเป็นอยู่นั้นยังคงทรมานเธออยู่เรื่อยๆ ร่างบางบิดเร่าไปมาจนร่างสูงสังเกตได้ ไม่เจอกันหลายปี ไม่คิดว่าเธอจะเปลี่ยนไปมากขนาดนี้ ผู้ชายหนุ่มๆมีตั้งเยอะตั้งแยะ ทำไมต้องเป็นพ่อฉันด้วย สโหนหันไปมองหน้าเขาด้วยสายตาผิดหวังและน้อยใจ แต่เธอก็เข้าใจดีว่า เขาก็คงต้องเลือกพ่อเขาอยู่แล้ว ฉันไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้น ถ้าไม่คิดจะเชื่อกัน ก็ไม่ต้องถามกันหรอกค่ะ เธอพูดไป น้ำตาก็พานไหลลงมาด้วย เล็บยาวจิกลงบนฝ่ามือแน่น เพื่อระงับอารมณ์ที่กำลังพลุ่งพล่านในตอนนี้ จู่ๆ มือหนาก็ดึงมือเธอไปจับ ทำเอาใจเต้นถี่รัวไม่เป็นจังหวะ นั่นก็ราวกับเป็นสิ่งกระตุ้นอารมณ์ของตัวเองให้มากยิ่งขึ้นไปอีก กับใจเพชร เธอรู้สึกขยะแขยงทุกสัมผัส แต่กับเขาคนนี้กลับยิ่งเพิ่มทวีคูณความรู้สึกบางอย่างขึ้นเรื่อยๆ สโหนรีบปัดมือเขาออกทันที ก่อนที่จะบังคับตัวเองไม่ได้ หญิงสาวพลิกตัวหันหลังให้เขา พลางมองออกไปนอกกระจกรถ แขนเรียวโอบกอดตัวเองไว้ไม่ให้สั่นไหว ฟันแหลมขบริมฝีปากล่างแน่น จนได้กลิ่นคาวเลือดอีกครั้งหลังจากโดนตบ หลังจากไปเรียนต่ออยู่นานหลายปีไม่ได้กลับบ้าน จัดการธุระเสร็จจึงได้จองตั๋วกลับบ้าน เพื่อมาเซอร์ไพรส์ทุกคน โดยมีแม่เป็นผู้กุมความลับ แต่ดูเหมือนว่าเขาจะโดนเซอร์ไพรส์แทน เมื่อกลับมาถึงบ้านก็ได้ยินเสียงกรีดร้อง ก่อนจะพบว่าพ่อแท้ๆของเขากำลังจะมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับหญิงสาวที่พวกเขาอุปการะมา คิรีตกใจกับสิ่งที่ได้เห็น ไม่รู้ว่าต้องรู้สึกยังไง สโหนที่เขาตั้งหน้าตั้งตารอเพื่อมาเจอกับเธอ แต่สถานการณ์ทุกอย่างกลับเปลี่ยนไป เขาโกรธที่เห็นเธออยู่ในสภาพนั้น และยังอยู่กับพ่อเขาอีกด้วย ร่างสูงเหลือบมองคนที่นอนตัวสั่นอยู่ข้างกายด้วยความรู้สึกหลากหลาย แค่มองแวบเดียวเขาก็รู้แล้วว่า คนข้างกายโดนอะไร เขาถึงได้รีบพาเธอออกมา เขาอยากจะเขย่าตัวเธอแรงๆ แล้วถามว่า ทำแบบนี้ทำไม จบตอนที่สองแล้วนะคะท่านผู้ฟังค่ะ น่าสงสารสโหนจังเลยนะคะ ไม่น่าเชื่อเลย คุณใจเพชรที่อุปการะมาตั้งแต่แรก จะเป็นคนแบบนี้ ในคลิปต่อไปเรามาลุ้นแล้วก็เอาใจช่วยพระนางของเรากันนะคะ ว่าสโหนกับคิริน จะทำยังไงต่อไป สำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ